คลิปนี้พามาดูการตัดกระถางเก่าทำเป็นถังหมักปุ๋ย หรือเราเรียกกันว่าถังหมักรักโลกครับ หลังจากได้กระถางมาแล้วผมจะนำมาตัดก้นออก 2 ใบครับ และจะเลือกเอาใบที่เล็กกว่าใบที่คว่ำอยู่ด้านใน เอามาเจาะรูตรงขอบกระถางให้รอบ โดยระยะห่างกะเอาได้เลยครับ ซึ่งรูตรงขอบที่เราเจาะนี้จะเป็นตัวช่วยให้อากาศด้านในหมุนเวียนได้ครับ เสร็จก็นำอีกใบมาคว่ำลงไป ยึดด้วย cable tie ให้แน่นประมาณ 3 จุด ตรงก้นกระถางใบที่เราจะฝังไว้ในดิน เราสามารถไว้แบบรังผึ้งแบบนี้ได้เลย แต่สำหรับผมผมน่าจะย้ายถังหมักบ่อย ผมเลยเจาะรูเพิ่มตรงก้นกระถางตรงนี้ เพื่อง่ายต่อการย้ายครับ ก็คือหากผมหมักปุ๋ยเต็มถังนี้ ตอนที่ผมยกถังขึ้นจากดินเพื่อที่จะย้าย ผมสามารถใช้ไม้เขี่ยปุ๋ยที่หมักอยู่ในถังให้ไหลออกจากถังแล้วก็นำถังเปล่าไปวางจุดอื่นครับสำหรับใบนี้เป็นกระถางที่ไม่มีรูด้านข้างเหมือนใบก่อนหน้า ดังนั้นผมจะทำการเจาะรูแบบนี้ หากเราไม่มีเครื่องมือเราสามารถใช้ท่อแป๊บเหล็กขนาดประมาณ 4 หุนหรือ 6 หุน เผาไฟแล้วนำมาเจาะได้ครับ หรือว่าเราจะใช้มีดเจาะเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่เราได้เลยครับสำหรับความห่างของรูผมก็กะเอาครับถังหมักนี้ได้ออกแบบมาให้มีอุณหภูมิของถังที่อยู่ในดิน และถังที่อยู่บนดินมีอุณหภูมิที่ต่างกัน ดังนั้นเมื่อเราเทเศษอาหารลงไปหมักจะทำให้ไม่มีกลิ่นครับ โดยเฉพาะถังที่อยู่เหนือดินจะได้รับความร้อนโดยตรง และในขณะเดียวกันถังที่อยู่ในดินจะได้รับความเย็น อุณหภูมิที่ต่างกันนี้ทำให้ก๊าซที่เกิดจากการหมักลอยตัวขึ้น และมากระทบกับฝาที่เราปิดไว้ทำให้กลายเป็นไอน้ำแล้วก็ไม่มีกลิ่นรบกวนเราในที่สุดครับ และฝาที่ผมนำมาใช้ปิดก็คือถาดรองกระถางเช่นกันครับ ดังนั้นเราสามารถนำกระถางเก่ากระถางที่ชำรุดมาทำเป็นถังหมักปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ